สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม hearthstone สำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับ deck วอริเออร์ ที่ขอเข้ามานะครับ เขาบอกว่าช่วงนี้มี วอริเออร์ อะไรบ้างนะครับ ก็เท่าที่ดูตอนนี้ที่เล่นๆกันก็จะมี Quest วอริเออร์ นะครับออกแนว control และอีกอันหนึ่งก็คือ วอริเออร์ มังกรนะครับว่าเน้นการต่อยตีนะ โดยการใช้มังกรพวกนี้นะครับ และที่เด็ดของมันก็คือตัว buff minion อย่างนักแกะสลักหินไล่2ได้1 4 เมื่อจบ turn บวก2บวก2ให้ minion ฝ่ายเราที่พลังชีวิตไม่เต็มนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือพ่อค้ามงกุฎดอกไม้ ร่าย2เมื่อจบ turn มอบบวก1บวก1ให้มังกรฝ่ายเราตัวอื่น1ตัวนะครับ เป็นตัว buff ให้ minion ของเรา ส่วนช่วงกลางเกมหรือท้ายเกมตัวจบของเราก็คือโลกอสนักสู้นองเลือด มีความสามารถเรื่องชื่อเมื่อใส่เข้ามาใน deck แล้วจะมีอีก 2 ตัวเข้ามาใน deck ด้วยไล่7เหมือนกันคือโบรกับวาลีล่านักสู้นองเลือดนะครับความสามารถของโลกอสก็คือเสียงสุดท้ายเรียกนักสู้นองเลือดจากมือเรา 1 ตัวลงมา ตัวนั้นจะได้รับบวก5บวก5และสุ่มโจมตีศัตรู1ตัว และเมื่อศัตรูไม่มีบอร์ด หรือไม่มี minion อยู่บนสนามก็เป็นการันตีทำความเสียหาย 12 แต้มเข้าหน้าคู่ต่อสู้โดยตรงนั่นเองนะครับสำหรับใบนี้นะ ส่วนที่เหลือของ deck นี้ก็จะเป็นการจั่วนะครับที่สำคัญของ deck นี้ก็คือการใช้การ์ดเวทไล่2ตรวจสอบคุณภาพจั่ว minion ยั่วยุ2ใบขึ้นมือ minion ยั่วยุใน deck นี้จะมีอยู่แค่4ตัวคือกรีนวิงลวงตา มีทันทลักษ์นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือโลกอสนักสู้นองเลือดที่เป็นยั่วยุจะมีตัวนี้นะโบรนักสู้นองเลือดนะซึ่งมัน combo ได้ดีนะครับ ถ้าเรามีกรีนวิงลวงตาอยู่ตายไปแล้วนะครับ เมื่อตายปุ๊บเราสามารถใช้การ์ดเวทตรวจสอบคุณภาพในการจั่ว มังกรที่เราสับเข้าไปใน deck จากกรีนวิงลวงตาได้ ก็จั่วขึ้นมานะครับ แค่นั้นเองหมดแล้ว deck นี้ก็จะเน้นต่อยตีนะครับช่วงต้นเกมช่วงท้ายเกมก็จบเกมด้วยโลกอสนั่นเองเป็น deck ต่อยตีนะครับ ไปลุยกันเลย
ขอแนะนำบริการเติมเกมออนไลน์ เติมเกมผ่าน The Hunt Shop ถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยไม่มี refund ร้านเปิดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สนใจติดต่อที่ @thehuntshop ถ้าเติมเกมออนไลน์ นึกถึง The Hunt Shop
เรนาทอลพบกับวลีลาแซงกรีนา
เจอกับ Rogue ก็อาจจะเป็น Miracle Rogue นะครับ
กำหนดชะตาของตัวเอง
ชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงคือเรื่องธรรมดา
ออกไปที่อยากได้มังกรค่าได้1นะครับ แต่ว่าเหมือนจะไม่ได้ turn 2ก็จะเป็นผู้พิทักษ์มังกรลงไปก่อน ถ้ามีมังกรบนมือสวมใส่อาวุธ จบ turn ครับ turn 2ลงนี่นะครับ แล้วก็ลงพ่อค้ามงกุฎดอกไม้ด้วย turn ถัดไป turn 3 ตัวนี้ลงมาจั่วการ์ดถ้าเสียสุดท้ายจะต้องทิ้งการ์ดที่จั่ว เพราะฉะนั้น
เป็นความสยอง
ทิ้งไปเลย
ความมืด
เอาทำไมไม่ตี บ้าบอผมจิ้มนี่นะครับไปตีหน้าคือยังไงงง
ดาวข้า
เอาขึ้นมือไปเลยนะครับได้ของดีเลยกูได้จะฆ่าทิ้งตัวนี้ ตอนนี้ไม่ฆ่าแล้วครับไม่มีประโยชน์แล้ว ตีหน้าไปดีกว่า ผ่าน จั่วการ์ดครับ
กำหนดส่งคืนพรุ่งนี้นะ
กลีบดอกช่างงด
อย่ายุ่งกับใครเผชิญหน้าความมืด
ตีหน้าอย่างเดียวแล้วไม่รู้ละมันเลยมาแล้วนะครับ จังหวะตีตัวนี้มันเลยมาแล้วไม่ตีแล้ว Miracle Rogue จริงด้วยนะครับก็คือการเน้นความเสียหายด้วยดาวตกพวกนี้นะครับแล้วก็จั่วการ์ดเยอะๆคือเน้นจั่วนั่นเองครับสำหรับ deck ของเขา ช่วงท้ายเกมมีสิทธิ์แพ้นะเพราะฉะนั้นผมก็เลยพยายามจะตีให้จบไวที่สุด ลงมาจอมทุบ Moonstone อะ ทำลาย minion ครับจั่ว3ใบ
หินหมายเลข802ขอต้อนรับสู่คอลเลคชัน
ลงมาเลยครับผมไม่ได้สนนะพวกนี้นะปล่อย
ต้องรีบเลือก
เราอย่าเป็นฝ่ายแรกนะครับ เราเป็นฝ่ายแรกไม่ได้
กลีบดอกช่างงดงา
อย่ายุ่งกับใคร
กลีบดอกไม้ไร้ที่ติ
ตีหน้าอย่างเดียว ทำลาย minion จั่วการ์ด3ใบครับตอนนี้บอร์ดเขาไม่มีอะไรเลย โดนตีอีก3ลงนี่มายิงหน้าอีก5เวิร์มเจ้าสายลม คำรามสู้ศึกยิง5เพิ่มเกาะ5นะครับอ้าวเรียบร้อย
รีนาเทอร์
เจอกับ hunter
แบรนด์ พวกออกผจญภัย
ชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงคือเรื่องธรรมดา
ออกไปครับเก็บไว้มังกร1ตัว ทีนี้ก็ซวยเลยไม่มีมังกรบนมือ <laughs> มังกรมาอะไรก็ได้ไม่ได้นะสิ ลงไปก่อนไหม ไม่รู้ครับลงไปแล้ว ไม่มีก็ลงได้นะครับมังกรอ่ะ
เลือดนักสู้เดือดพล่าน
มาทีหลังซะงั้นจั่วครับ ตีหน้าไป ลงนี่
ป่าไม่น่ากลัว ป่าสนุก
จบเธอผมจะฆ่าตัวนี้นะครับตัวนี้ต้องฆ่าให้ได้
หัวลูกศรเงิน เลือกได้ดีมาก
เราฆ่าไม่ได้เราซวยเลย ดีเราได้ใบนี้ยิงนะครับ
จงตักเป็นความสยองแบบไหนนะเผชิญหน้าความมืด
จบเทิร์นเจ็บไปก่อน แกะรอย เดี๋ยวต้องลงทันทรัตน์
อย่ายุ่งกับใคร
ห้องจัดแสดงอนุญาตเฉพาะแขกเท่านั้น
เผชิญหน้าความมืด
จบ turn หน้าตัวนี้ฮิวได้ ตอนนี้เขาจะใช้พลังฮีโร่ตีเราฟรีนะครับทุก turn
เลือดนักสู้เดือดพล่าน
เข้ามา ต้องฆ่าตัวนี้ก่อน
อย่ายุ่งกับใคร
แต่ตีไม่ตายด้วยวะ <laughs> ยุเสียงั้น
มาหาข้าในความฝัน
กลีบดอกช่างงดงาม
ท้าย turn buff ไปนะครับมียั่วยุ จะตายแล้ว turn หน้าได้เกราะ
สัดส่วนได้อยู่มั้ง
มากมายจากหนึ่งเดียว
จบ turn buff เป็นตัวใหญ่ครับ โอเคแล้วล่ะ
หัวลูกศรเงิน
น่าจะโอเคแล้ว
เลือกได้ดีมาก เพื่อนข้าไม่ชอบเจ้า
เราเหลือ7
คนอื่นๆ
เรียบร้อยนะครับ เด็กของเขาก็คือหมดมือแล้วก็ถ้าเราไม่ตายก็เรียบร้อย
ข้า เรนาทอลพบกับเอลิดัน
เจอกับ
ข้าจะเผาป่าช้าให้ลุกเป็นไฟ
Demon Hunter
ชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงคือเรื่องธรรมดา
เอาออกไปครับ เก็บพ่อค้ามงกุฎดอกไม้ไว้1ตัว ลงก่อนเลยครับ ผู้พิทักษ์มังกร
ความสยองแบบเชิญหน้าความมืด
เอาบอร์ดก่อนแล้วจ้ะ พลังฮีโร่นะครับ อือหือ
กลีบดอกช่างงดงาม
อย่ายุ่งกับใคร
จบ turn ครับ ผมยังไม่ลงแซงกวินเดฟนะครับ ฆ่ามังกรเรา จั่วยั่วยุมาครับ
อย่ายุ่งกับใคร
จบ turn ไปก่อน อือหือ เรายิงเพื่อจั่วได้
เชิญหน้าความมืด
เพิ่มเกาะไปก่อน ตัวหน้ารำคาญมาแล้วนะครับ ยั่วยุ เดี๋ยวอาจจะต้องลงเซเวียสลงไปก่อน หรือว่าลงนี่โคศกสเตเดียม เพื่อสวมใส่อาวุธเอามาฆ่าตัวนี้ ตัวพิษ ก้อนบล็อกน้ำมันดิบนะครับ น่ารำคาญพอตัว ลงนี่ดีกว่า เพื่อเอาอาวุธมาตีไอ้หมอนี่ให้ตายไปซะ ตีไม่ได้ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นลงนี่ วายุพิโรธโล่ศักดิ์สิทธิ์ไม่มีประโยชน์ ไปวางไว้บนสุดแล้วว่าเป็น 4-5 ไม่เป็นเป้าก็ทำอะไรไม่ได้ นี่ดีกว่า มินเนี่ยน2ตัว ถ้ามีมังกรบนมือค้นพบ มังกร ของขวัญพลังมืด เรียกก๊อปปี้ เหมือนเดิม <coughs> ก๊อปปี้มังกรบนมือนะครับ ดีหายไป1ตัว เจ็บ2เอาเจ็บหน้าเอาโอเค เหลือ2เข้ามาเข้ามา ลงมังกรเพื่อเอาอาวุธมาตีก่อนไหมเทิร์นนี้
นี่คือการต่อสู้แห่งยุคสมัย
ย้อนเวลาครับ อาวุธเราไม่ค่อยแจ๋วเท่าไหร่ ไม่สูญเสียความทนทานขนาดมีมินเนี่ยนพลังโจมตี5หรือสูงกว่า โอเค
กลีบดอกช่างงดงาม
ใช่ไหมล่ะ อ้าวเฮ้ยเอาดิอย่าค้างอย่าค้าง เฮ้ย เนาะ ไอ้ยา แบบนี้ไม่ดีเลย ค้างเลย ครับผม
เผชิญหน้าความมืด
ไม่เป็นไรครับ อ๋อครับ เจ้า ไม่รู้อ่ะไม่ต้องซื้อก็ได้มั้ง ครับ เรียบร้อยครับเจอแบบนี้เสียอารมณ์นะครับ โอ้โหมันหลุดอะไรตอนนี้ครับเนี่ย
เรนาทอลพบกับแครอสเฮลสครีน
เจอเหมือนกันนะครับ อือหือ
ชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงคือเรื่องธรรมดา
ไม่เอาเลย ดี turn 1 turn 2แบบแจ๋วๆไป ลงไปก่อนเลยครับรูปมังกรกล่องของขวัญ ถ้ามีมังกรบนมือก็จะ buff ตัวเองหนึ่งแล้วก็มา buff มังกรบนมือตัวเองหนึ่ง ไล่สอง
เจ้าฟักเป็นความสยองแบบไหนนะ
น่าโมโหเนาะ อย่าไปแคร์ครับจบ turn เราไม่มีอะไรเล่นด้วยนะครับมือ มีอันนี้ครับค้นพบ มังกร นี่เหรอสลับค่าพลัง มี กับมินเนี่ยนตัวอื่นหนึ่งตัว สูบชีวิตด้วย ไล่หก แต่เรา turn 4เราใส่อาวุธดีกว่า เพิ่มเกาะ
กลีบดอกไม้ไร้ที่ติ กลีบดอกไม้ไร้ที่ติ
ตีหน้าไปครับ
กลีบดอกช่างงดงาม
อันนี้มีอะไรนะเรียก2 2 2ออกมา
นี่คือการต่อสู้แห่งยุคสมัย
เผชิญหน้าความมืด
จบ turn ได้อันนี้มาก็ดีนะครับใช้ได้เรื่อยๆ ยิง3จั่วไป เข้ามาดิ ยั่วยุ2ใบ บัฟเรื่อยๆเลยนะต้องฆ่าตัวนี้ทิ้งครับ
เผชิญหน้าความมืด
ตี เหลือ11 ถ้าตัวนี้ตายเราอาวุธเราก็ตีได้อีกนะครับตีทีละ6
มาหาข้าในความฝัน
เราได้โยยุขึ้นมือ2ใบ ยั่วยุกินวิงกับทันทรัตน์พอดีเลย
มาหาข้าในความ
เผชิญหน้าความมืด
เทิร์นหน้าเราก็มียั่วยุอีกนะครับโบร เหลือ5เอง เรามีอาวุธ6ยังไงก็ต้องกดใช้เกราะ
มาหาข้าในความฝัน
กดใช้เกราะไป
เป็นความสยองใหม่
เอาไม่ใช้ครับ
นะ
ไม่กลัวเรามีใบค่าเลยเหรอ เหลือ1แหม ตัวนี้ลงไปมันก็จะไม่มี ตัวนี้จั่ว นี่ดีกว่านะครับหรือว่ายั่วยุมาก่อนกันตาย
ห้องจัดแสดงอนุญาตเฉพาะแขกเท่านั้น
จบ turn หน้าเรามีคราโดเร็กซ์ผู้ยิ่งใหญ่นะครับ ลงมาอาจจะล้างบอร์ดได้ แล้วก็เดี๋ยวจะตีจบด้วยอาวุธนะครับ คาโคเร็ก7ทั่วสนามเพราะเรามีแซงควินเดฟ ขอให้ว่าอย่าเพิ่มเกาะครับเกิน รวมแล้วกับทั้งชีวิตอย่าเกิน6ก็พอ จู่โจมมะล่ะ โอเคครับเรียบร้อยตายไปซะ
เชิญหน้าความมืด
เรียบร้อย
เรนาทอลพบกับเจนพราวดมู
เจอกับเมด
โดนหาที่เองนะ
ชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงคือเรื่องธรรมดา
ออกไปครับ มังกรขึ้นมือมา แจ๋วเลย น่าจะเป็นเมดโพทอสนะครับ
ความเป็นจริง สอดประสาน
จบ turn เอา3-2ลงมา ใบค่าต้องมีแหละ ได้ไหมทำไมผมจะไม่รู้โอ้โห เพิ่มเกาะไปก่อนนะจ๊ะยิงทิ้งไป จบ turn เพิ่มเกาะ มาครับ เกลวิง
มาหาข้าในความฝัน
ถ้าตายนะผมจะใช้คู่กันเลย มงกุฎพ่อค้ามงกุฎดอกไม้กับ
ข้าจำที่นี่ได้ดี
อันนี้ ตรวจสอบคุณภาพ แต่ในเมื่อ เขาไม่ฆ่านะผมก็จะใช้อาวุธลงอาวุธมา ตอนนี้เขามีเกาะแปะซะด้วยผ่านไป
นี่คือการต่อสู้แห่งยุคสมัย
นี่อาวุธอะไรเรียกโอ้โหเก็บไว้ครับ
มากมายจากหนึ่งเดียว
เผชิญหน้าความมืด
รับขนมปัง <laughs> อาวุธตัวนี้เมื่อ ทำลายหรือหมดความทนทานก็จะจั่วมินเนี่ยน ค้นพบอาวุธนะครับไม่มีประโยชน์ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ทุกอย่างผมจะเอาเข้าหน้าให้หมดนะครับไม่เอามาเคลียร์มินเนี่ยนให้เสียเวลา ผมอยากให้ตัวนี้ตาย ผมไม่สนหรอก
มากมายจากหนึ่งเดียว
เผชิญหน้าความมืด
จบ turn ตีอย่างเดียว ตุบตับตุบตับตีครับ อือหือ ก็เจ็บไป จั่วยุยุครับ
ฝันซ้ำแล้วซ้ำเล่า
นี่คือการต่อสู้แห่งยุคสมัย
ลงอาวุธ บวก2ย้อนเวลาครับ อาวุธหัวกับเดิม ตี
เชิญหน้าความมืด
จบ turn ไม่สนละจ้า ค้นพบเวทนะครับ กับดัก เพิ่มเกาะ8ได้เปล่า
ผู้ท้าชิง8 คนเผชิญหน้าแต่ข้า
แช่แข็งว่ะ แช่แข็งไม่รอดนะผมมีตัวนี้นะครับ
คนเดียว
เดี๋ยวลองตีก่อน
เผชิญหน้าความมืด
เรียบร้อย <laughs> ประเบอก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวอริเออร์มังกรนะก็เป็นสายตีนะครับแบบนี้เลยนะครับเจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ